ไอ้เกิอมาใช้นะห้องน้ำวมมาพี่มาพี่อ๋พี่มาทางโฮมบุพี่ฮ้จะนักจะเต็มจะนักจะเต็มอีกเด้พี่พี่พี่โฮมบุคพี่่อคยฮอเนตยั่นะโอ้เกิจะนักจะเต็มมาดิบ่ไปไปไปได้ไปทางน้ำให้เมีนยังบ่ยังขานาอ่ะนะ พอแล้อยากไปเบิ่งบนเจ้าอ่านน้ำบนปากน้ำพี่น้องพี่น้องเบิ่งสุกูสุกคนเบชุมวิทบอเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยกันนึงปกพรอกับช่องยูทูบพวกเราเพียังใช้ใจกันโดยเียเนาะอีกขั้วเพิ่อเดิมพี่น้อยเพิ่มเติมกันอยู่ทางบ้านทางเกินของไอ้บุญเกิงเนาะพี่น้องน้องดอยพี่น้องเไย thằng đây cả ô dom năm cân thì nó phải phải xôm nó à đi nữa thằng màu cưng ai cưng nó phải cưng nó phải nhảy đại, phô... ai, cả đại. Sẽ... Đó, sẽ... dần, không cưng thì mà ai cưng anh đi rồi dàn cả kho đồ ra ngoài khẩu bò anh anh cưng cưng ăn rồi Lai nhanh kim mênh mặt chín mình bang mặt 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 bang in hùa oh. bỏ mà đo, mày nhang cứ bạn tin hùa mày này ô đi uh. mà phang nhối xiềng nhang này หลังโอ๊กโอ๊กเสียงน้ำน้ำท่อนี่พี่น้องเลยอือพี่น้องเลยมาแต่เขาของน้ำลูกเพิ่นก็ได้เสียงน้ำไหลผ่านโคตรอ่อยอ่อย ว่าอันบนนี้เพิ่นกันนั่นแหละพี่น้องเพิ่นไดหม่างในยังในหานตนน้นหิ้วต้นยางนี่ออกแต่ว่าต้องรอคุยกับเจ้าของทีเอาเองเนาะต้องรอคุยกับเจ้าของทีว่าจะเอาแบบไรเอาเองเนาะว่ากับทีมงานนี่แหละสิชมทบช่วยกันชื้อดินให้เพิ่นหรือว่าแนไรเอาเองเนะาะปัญหามันอยากตาม,มาหดังแบบนี้แหละพี่น้องแต่ละบบน มาโมเมนต์ที่จ้าของบางทีเราอยู่ไปอ่าสามชิปปี้สี่ชิปปี้อ่ะแถวห้ว่ามีคนนั่นนั่นนี่แหละอ่ากเ็ากเลยนะก็เลยอยากได้เงินวาา่าจะทำเนาะ nhưng mà sau khi <laughs> tốt thì ông tông lô tông lô phi mì nèo điện mẹ nèo điện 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 đặt hả phải đi vào điện con vậy rồi điện hết điện nè điện Mì bộ mi mù bỏ má phi bác má năng bảo bác má thay clip phi tốt đó hả trong tốt hẳn đó bình cường thì nó nó má phi má má phi kìa In boshi nhìn em theo cái đình như bóng này nhìn gì em phụ nữ sinh năm năm Đây năm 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 Đi, năm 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 กินได้ขนมมั้ยนี่นะกินนะบอกขนมมัน,นีมวยบ่อยากเลยเจ้าบุญยากกินข้าวจีกินข้าจีด้วยเดี๋ยวไปยังเด้อจั๊นิ่วเนี่ยฮะจั๊กนิ่ว,วเออพายบอกยะแม่เจ้าเออแม่จะบอกได้บ้านนี้นะจั๊กน,นิ่วใช่ตัวนี้ อันนี้เลนิ้วเดียวนิ้วเดียวทำแบบซี่นอะหานิวาน้วหานิ้วอทำแบบซี่ได้ใช่สองท <laughs> ำแบบนี้ได้ใช่ส,สามสามนี่ได้ใช่สี่สี่ได้ใช่<า>เออเก่งเนี่ยเก่งเนี่ย เก่งแน่วัดอ่ะเอาไรอะไรอ่ะนิ้วยังนี่แจ้งอันนี่ห้าเดียวอันหนึ่งใช่ป่ะนิ้วหนึ่งนิ้วดึงนี่ได้ใช่สองนี่ได้ใช่หกสามสามนี่ได้ใช่สี่สี่เดี่ยวที่เลยเออถูกต้องถูกต้อง เก่งเก่งเก่งเ่ืมสาหมูมเจ้าไปดิน่นน้ำมือเช้าหี่เพื่อไปนาได้เ่ไปนาไ้บอมันไปนาหเออเพิ่นไปนาแล้วพชชีวามันเพิ่นไป<ต>น้บมีมูเจ้าบมีหมูบอเออบ่มีมูเพื่อว่าพี่น,อน้องยเนาะ เนี่ยเระดิพี่น้องเลยเป็นหมบมีมูเล็กน้อยก็เฮือนแถวนี้มันก็ห่างนะพี่น้องห่างเป็นทีมีมือสิวใช่หอยบ่มีมืได้แต่บ่มีมืเนาะเป็นอะไรเจ้าดีใจบโบชัยเฮือนใหม่ ดีใจดีใจเฮงเนาะเจ้านอนเจ้าจะได้เฮือนใหม่ได้เจ้าชินอนน้ำโพบอกคือชินอนน้ำเม่ฮะนอนน้ำโพนอนน้ำเม่นอนน้ำเม่เออบอกคำพ่นตกเลยเจ้านาวบอกอยู่เฮือนเก่าในพ่นตกเลยนาวบอกพนพนหัวถือบอก เออคอยน้าวแต่ม <sketches> ือม oh no. ือสาวี <bulun> ่ค no. ุอยจ่ากับแม่คอยน้าวเจ้าไปโบไปอาบน้ำน้ำเม่จ่าวันไปเออไปกับแม่คยอยโอ้น้องเนาะอืม น้องบันเพงน้องบุญเพลงบุญมีบุญร้อยบุญเก่งเมื่อคืนยนอาบน้เลมนายังไม่ได้อาบน้ำเลยไม่ได้อาบน้ำเลยแต่คืนนี้พ่อพ่ออาบไฮบอแม่มอาบไบอ เงินเงเินเงินไปฝึกยี่นอเอาเงินไปไลยคนก็ไลยกระยำนะฮเกินก็นได้ ฮพี่น้องเนาะคือว่าเมื่อใดนั่นแถวๆ,ๆนี่ก็ส่วนใหญ่พวกภูมิไฮมีน่าเด็กเขาก็ไปอยู่ไฮจุน่าเขาเจ้าถ้าไปภูมิไฮมีนาก็เมนอยู่บ้านอยู่เพื่นพนอน,น,น,นพี่น้องเนาะทางไอ้กึ่งบัตรโลดไทยไอเพื่อนยันไม่รับเนาะพี่น้องเพื่อไอเพื่อนนั่นอ่าเพราะว่าทางไอเพื่อนยังอีกเป็นทงนะ Nam bên thùng soup nắm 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 soup อากินนี่ตวนน้ำตัวได้อ๋อเกินน้ำ่ใช่นะเดกินน้ำรังกอกกันบ่เสียงแปีาเสียงใส่เสียงขีเมนน้ำโตมันครบบ่หมดครบไปนั่งอยู่หุอมไปฮะนั่งหุ้มไปไป ตะก,กี้ได้ตะกี้ได้ยินมั่ยเกิดเรามาทำบิดเ,เราเลยยินเกิด,ดเกิดเสียงแปกกระดาเกิดเสียงแป,ปกกระดาน้ำอันนี้นั่นมันมันเพร่เลยคือว่าพากันยาเห็ดเดย์บอกว่าอันนี่ไรยาเห็ดฮะคือว่าเพิ่นมหอยเห็ดบอบอไปจุ้ยกันได้จุ้ยเพิ่มกันได้ไปทิมนั่นลงเลย จะนวดเป็นให้ได้เนาะได้ห้องห้องไคตัวนี้นะไอ้กลืห้องไอ้คอยห้องไอ้เจ้าบ่ได้โอ้ชแสดงว่าน้ำเท่านี้เนี่ว่ามันตื่นอยู่เพียงเนาะไม่ชานสิบไปเม่อืมตะกี้มันใส่อันโยกบ่คือว่าใส่อะไรใส่โยกเอาโอ้วันนี้เขาเจ้าไปตักน้ำอยู่ใช่ไหม มามามาหยุดมาอ่าดไว้อัดไว้อัดก่อนอ,อ,อ,อ้จอยอดีมาจึงเอาเข่าไหลายกับโบก,กินไลทยได้ไกักักินธรรมดามกินบรายกินธรรมดาแล้เข่ามาจกเทือพะาะย เลยไปพุ่นเอาเคยเข้ามาอยู่บ่เข้ามามื้อนี้บ่แม่เออมื้นี้ได้ถาเมามื้อนี้บ่พอบ่ได้มาบ่่อบ่่แล้วเอ้ยเมื่อวานตั้งแต่เมื่อวานนีฝนบ่ได้ตกเลยทงนี้เนาะเนาะพอเห็นหนทางแห้งเนาะเนาะมาอย่าเฮ็ดมันลูกมานะ เม่นบอยใช่ใ่วะฮะเม่นบจะคอยลงคนฮะจะลงคนลงคนแล้วลงคนแล้วเนาะผู้นั้นได้ใช้มาจอยเนาะมาจอย เห็นยังกึงแท้ทงรอมาาประสับายดีด้ยดไอ้มันกึ่งเราถ่าจะไปตักน้ำอยู่น้ออยากไปมันจะคำมาชื่อได้รอวะมาโจอยากไปเห็นบ่ออาบน้ำแบบไหนอาบกินกินกี่หันบ่อขำบนี้มแดงกินอยู่ใช้ใสน้ำน้ำเลน้าอยู่ช่างอยู่ทางใดช่าง โอ้โอเเไม่บอยกิงอันว่าอันอันวัดอันนี้นะเขามาเขาไปเบิ่งไปยังก็ได้อยู่บ่ได้ฮะได้จริงน,นะจ,งนนจะพาไปก็ไ,ได้บ่ได้แต่เขาไปจักนะฮะไปะจักสัมพานไปอยู่ฝุ่นแต่เวลาเมื่อก่อนไปชิฮูแอ่ไปไปอยันว่าเราประวัติมันยังฮูฮูเรื่องราวของเพิ่นมาฮูบ่ กิดมาข้าข้าเจ้ามานี่ข้าเจ้ามาอยู่นี่มันอันดมลงในบ่อทำลงแล้วอืมเข้าไปแล้วบ่บ่ได้ยินนันพินางเจ้าบ่อวัดป่าเขื่อนบ้านบทอธรรมองเนี่ยบ่อธพระน้ำนี้คอยจะว่าม่ข้าบ่อไปหาแม่ไปเดี๋ยวไปเอาขุ่ไปไปเอาขุ่ไปเอาขุ่กำมีคานไปไปไปยังไม่ได้แล้วนะไยังน้อยอยู่ จะลอยสีอันนั้นนะจ๊ะเมียก็กินหิ้วเข่าเนาะกินลายอยู่เนาะหัวเขาน้ำเกลือปนนี้นะแห้งอันนั้นนะอันนั้นโบอายเจอนะเมีอนโบ ทางดดาโมเมนเสียงน้ำไปกระตกใจพยางผ่านนกระตกใจคิดว่านั่นปุ๊เสียงน้ำเสียงน้ำมังกรมีบ่มังกรโมมีมันแปกปลากมาดอะนะเอเพื่อขึ้นเพือนหลังนั่นใ่กเพคิดว่าจะเอาโมเมนตเนาะเนอยงกันบอกมาเด่น แม่และจะบอกเอินนองกันกับแม่พี่นอนง,งบ้าน,น,น,นออกแต่ม,มาแต่ละมือคือปริงิน,น,นเนาะมามมื่อนี้งินแต่เมื่อนแต่จะอยู่นี่แต่ก่อนกับปริยนินบ,บอบเออะจ,ะจะไปพังก้นน้ำทอน เชียงร่มรถเชียงกี่อยู่ในท่อเนาะอมันคืองอ็ปกติแถวๆนี่ทุกเพื่อนทุกหลังทุกบ้านนี่คือแบ่บริมีอันห้องน้ำเนาะต้องเข้าไปห้องน้ำรวมห้องน้ำปลาพุ่นเนาะอือ ตรวบอนันได้พี่น้องอลยเนาะท่งบอจมาถามจะได้บอไปจะมอยด้วย <No. S 1> เออน้นม่ากอนรอซื้อไม่สินก่อนพี่น้องอะยเนาะ สามนี่บไก่ตัวจะชื่อตัวสามสิบเออนี่ดยังจะตัวนี้แล้วะกินัน่ะอ๋อจะปล่อยบ่ได้เอออามันกับโปไปเนาะได้อืมนาแถวไกลเนี่ซีเมนเด้เอาไปไดวเนาะ คือเนี่อันเ้าเนี่ยตัดเสียงเงี้ยเน้ำหันเหมือนนั่นบอเออขอว่ายูตัดเสาอ้เกิงได้ว่เสียงจากเงี้ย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 ยสบายดีสบายดีซื้อเสารหัแสนบอไอ้เกิงคือแพงแต่นอกบ่ียอแถวนี่เหีะมันไปแต่แไม่ชีเป็ดแต่เราก็ยังววตัละแสนขันไข่มีไหม่รวยเลยเนาะยังี้ รวยแท้แบบนี้ค่ะใครมีบุซือเนาะไอ้เกิงด้วยเยอะก็มีบุซือมันมันขึ้นอยู่กับพื้นที่เศรษฐกิจมันบุคือกันเนาะอ่ามันเป็นเมืองอื่นน่ะเทาก็บว่าระบุว่าไร่สิงค์คงมันอ่าแถวนี้มันก็ต่างกับแถวเฮาลายอีย่งกับคำจีเป็นนั่นเสาเน้นๆแพงเนี่ยคำจีเป็นคือเฮ็ดยังว่ะคอยว่า จื้อยู่คือคอยจื้อเน่ยเห็ดตุงสิพันน่ะก๋ยถือนำดูดก๋วยบ่ไอ้หลายเนาะหลายเติบบัดเมือนี่ยจะเอาคอยแล่นรถอยู่ย่างมันหมุนเห็ดดินเนาะอ่าสิตุ้งสิพันหลายเต๋อได้ป่ะไอ้เกิงเนี่ยชื่อชัยชื่อชื่อทางออกเด้บ้านเฮาซื้อบ่ได้ขนาดเนาะแม่่บ้านเฮาซื้อบ่ได้อยู่พี่ก็คือว่ายังธรรมดาอยู่เรื่องเห็ดเรื่องของกิน ยงมแงมันแงมุกแงมูยงมันหาใส่กับใส่ดวงกับใส่กับใส่ดวงยีบะทังบอกไ่เคยใช้ไ่เคยบอหายงน้ำป่าในช่วงจินมีนูลายแทะจักวันืไปจฉกเ่อห้ายงบอกเออตาบ่คคยดีเลยบรไดอออกลาดตอนคืนเอาใบไล่จมนวนว่าเพิ่นใช้ไล่คนโทษได้สิไล่โจนไล่ คนขมุยนามันใหญ่มันใหญ่ปูู๋มันไม่ได้น้อยคือหนูอ๋อเจ้ากระเล่นว่อยู่ไหมกึกพอเดี๋วว่ายมือไงมือไงบอมีอยู่ว่าผู้น้อยกว่าเจ้ากับอันผู้เป็นทหารมีแต่รุ่นเท่าบ่เออเป็นมาจากปีแล้วสิบปีเลยสิบปีทำบปเรื่อยชั้นนะเจ้าเลยบ่ เพื่อนมีเงินหายบ่างเอายันมาเดือนเงินเอานูนุนูนแบบนี้มีเข่าตายเดี๋ยวเป็นมาสิปายปีที่ยันมาเดือนชั่นเป็นพนักงานของโดนเนาะสั้นพนาเงาตายเมื่อวานมซืนอีนก็มีแลบมีเรื่องเงินอุูนุนก็บอกกิดกันปกติน้ำบ้านเนาะมีเนออกเงียงเนาะเงินอุูนุนเนาะเงินซื้อเสือซื้อยังนี่นะมีบอกมีแล้วมีติจบที่ทองนี่เสื้อนุ่งชุดทหารนี่ก็ซื้อ นุ่งนี่จกเงินเจ้าของซื้อบอกมันบอกไงว่าแตละเขตบอคือกันเนาะไอ้เก่งเนาะไม่บบ้านเขาเจ้าแบบคือเบิ่งอยู่พี่กับพุ่นกันยังหน้าบ้านเดียวกันอยู่หูทางบ้านพลังเกี่ยวบังเขาเกี่ยวเขาบ้านชาวลักไพเห็นไหมบ้านเดียวกันได้กับนี่น้อยเกิดเราหย่างไปพุ่นได้นี่เราหย่างลัดป่าไปพุ่นได้ปลอดภัยเหมือนนั้นบ้านยังนี่ฮะทำพระเลย นายบ้านอันเดียวกันก็บ้านกันล่างชงก่วงภูมันคือไก่กันเทห่างกันปันภูบ้านละบ้านเดียวกันบ้านมาง่ายเลยเพื่อนบ้านในนาที่ชงจิบเป็นคนละนายบ้านเทนอสื่อคนละบ้านนะนะเขาตั้งเป็นละนุ่ยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะบ้านแถวนี้บ้านทุกลังชามลังกับล่างชามหลังนึงกับนายบ้านอันเดียวกันบ่อันเดียวกันวัดเอออันว่าทางเวก็ไปนี่มีบ้าน อยู่เถียงหน้าในฮกจิตแปลกำลงังตอนนั้นอยู่นหันกำล,งกลงังกำลังคือกันกำลังช้ำล้างซื้อมันหลายแล้วเดี๋ยวน้นะบ่ได้หลายซ้ำเก่าคนและว,ว่ามีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะหมวยยังเข้าไปฮะเออมึหงห้าพล,ลังค<ฆ>นแหละฮกจิตลังนี่เนาะห้าปีเนาะไปวังแรงปีกายปีก้อนนี่แต่ว่าซื้อมันอาา่ะช้ำเนาะเ<ฆ>จ้าเฉ้าะลายกะยะหกักซ้ำเก่าว่าได้เพิม่มไหน แตใจเวพาว่าชิปหลัง,งเช้าหลังเพิ่นกรบปรเพิ่มเพิ่นเอาซื้อมันแบบเั่นหเนาะเพราะว่าซื้อ,อตั้งแต่ร่างเดิมแต่เมื่อก่อนออกไปอยู่สามหลังเนาะ<อ>เพิ่อนจะเอาได้นั่นนะพี่น้องเลยเนาะมัแต่จะให้ทั้งไอเกิงคุณนม่พาไปเบ,บาาไปไปิ่งโบนอาบน้ำอาบน้ำในไปตาลน้ำทางในบ่อโจยเราถ่ายอยู่พี่น้องเลยเนาะจากหน่อยเราหายได้บ่อโจยหายนี่นั่นแน่นอนบ่เกิงเนาะเรไปอาไม่ข้ามบ่ไปจเจื่อเนาะพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้กั ประมาณนี้ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกลับขอโทษขออภัยละลายก็เอาสบายดีสบายดีไปคุยกคนเนาะ